บอกอ่ะน้องๆผู้หญิงทั้ง3คนน่ะเป็นแบบว่าเป็นสุภาพสตรีน่าทนุถนอมเราไม่ทำอะไรน้อง3คน3คนสุดท้ายนั่นน่ะนี่เลยเราเอาไปทีละคนทีละคน
อ๋อเหรอ
จะบ้าเหรอไปทำอย่างนั้นได้ไงมาทดสอบของคุณก่อน
เอาเกมดี
ๆเอางี้นะเราจะมีขนมนะคะ แบบป๊อกกี้อะ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้
แล้วให้น้องอะวนกินกันให้เหลือน้อยที่สุด
ก็ต้องทีละคู่ดิ
ฮะก็วนกัน3คน
ก็3คนก็ต้องทีละคู่ช้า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  แม็กตุนนะครับพร้อมแล้วครับช้าๆครับ
สโลสโล ฮะ
เอาให้พี่โน่ก่อน
นี่ เอ๊ะมาเล่นแทน
แหมจะดีเหรอเจ๊
ดีสิลูกเล่นเปล่าให้เล่นด้วยเอาเปล่า
ปล่อยให้เด็กเขาเล่นเถอะเจ๊มาเล่นกับฉันเถอะ
โอกาสนี้ในประเทศไทยไม่มีใครมีนะช้าช้าช้า
เดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องต่างคนต่างกินใช่ไหม
ใช่
แล้วมึงกินด้วยกินด้วยกินด้วย
ทำไมไม่กินด้วยล่ะ